ละ สวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney นะครับ อยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับเกม Hearthstone ในโหมด battleground ครับผม เอาละ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะสามารถได้รับชัยชนะกลับบ้านมาหรือไม่นะครับ อย่างที่บอกอยู่เสมอต้องให้ได้ติด top four ผมถือว่าโอเค โอเคเนาะ มาดูกัน ซื้อเกมนี้มี quilboar โจรสลัด เมอร์หลอกปีศาจมังกร มีเทสเกเมนกับอีเซล่า อืม อืม เทสมา เทสมา test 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 เพราะว่าถ้าเราเจอตัวไหนที่แบบ ถ้าถ้าใครถ้าเกมนี้มีสัตว์และมีกดกบกระโดดขึ้นมานะ เทสจะเป็นตัวที่น่าหยิบมาก เพราะมันเป็นไปได้สูงมากเลยว่าคนมันจะหยิบกบกระโดดเข้ามาอยู่บนมือกันไง แต่กบกระโดดมันไม่มีแน่ๆแล้วเกมนี้ เพราะมันไม่มีบีสนั่นเองครับ
คู่ต่อสู้หน้าใหม่เจ็ดคน พร้อมไหม
พร้อมก็ได้ หยิบตัวไหนดีนะ ถ้าหยิบเจ้านั่น อัพดาวแล้วค่อยนั่น เน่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 หรือว่าจะหยิบไอ้นี่ขายแล้วก็ได้บัตรเจม เอาขายได้บัตรเจมดีกว่า อืม เอาขายได้บัตรเจม เพราะว่ามันมีโอกาสสูงมากที่แบบผมอาจจะขายในตาที่เรามีเงินห้าไง ผมมีโอกาสสูงมากที่ผมจะขาย เพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็อาจจะยังไม่ work เท่าไหร่ เจ้านี่มันก็แบบ stat มันต่ำก็จริงอะ แต่ long term อะ long term อะ แพ้ด้วยนะเนี่ย เพราะว่ามันออกตัวลูกมาสองตัว โอ้โห และแข็งแกร่งเลย นี่เป็นตัวที่แบบ the best ของของตอนนี้เลยเนี่ย ถ้าจะเล่น ไอ้เจ้านี่เป็นชื่ออะไรผมลืม เกบอเนี่ยไอ้นี่เหมาะมากเลยเนี่ย <laughs> ออกมาสองตัวอย่างเงี้ย แข็งแกร่งใครจะไปชนะได้ อู้ ปีศาจกระจุย อย่างที่บอกไอ้เกมนี้มันไม่มีบีสสิ อัพดาวไป แล้วก็ช่างมัน ยังไงเราก็แพ้ การันตีความพ่ายแพ้
เจ้ายังกลับมาได้นะ
อือฮึ มันมีโล่ดีวายชิลไง ผมถึงได้บอกว่ายังไงเราก็แพ้ ตานี้แหละที่ผมบอกว่าผมอาจจะขาย
ยินดีต้อนรับกลับมา ข้างนอกเป็นไงบ้าง
เกมนี้มีเมคไหม ไม่มีเครื่องจักรด้วย อืม มีวิธีหนึ่งตลก อืม มีวิธีหนึ่งตลกก็คือเล่นทีมเผามันเลย <laughs> ทีมเผามันจะเผามันให้เละเลย ไอ้เจ้าไอ้เนี่ยมันจะชอบมีหลายรูปแบบนะ จัดไปทุกคน มันจะเผามันให้เละเลย มา มา เอช พี ต่ำกว่าสอง หมดบอร์ดแน่นอน การันตี ถ้า เอช พี มันต่ำกว่าสองอะนะ หรือว่าเราจะบัฟมันด้วย บัตรเจม ไป ใช้ไปเลย ต่ำกว่าสอง มันตาย อย่านะ
สู้ให้สนุกนะเพื่อน
มา ฮัลโหล สอง หนึ่ง โอ้ย มีสามแฮะ เฮ้ย ไร้กาดอะ ตีมัน เฮ้ย ตีไม่ดีด้วย ไม่เป็นไร ขอแค่เราตี ต้องเผาบุ่ม ตีปอง แหม เสมอทันที เจ้านี้ไม่มีตัวน่าสนใจ ก็ไม่ใช้ความสามารถ ไม่จำเป็น
ข้ามีนักสู้ใหม่ๆมาให้เลือก
แต่กลับกันครับ ถ้าเราต่ำกว่าสอง เราก็ตายเหมือนกันครับ เพราะไอ้เจ้านี่มันเผาเราด้วยครับ เชื่อมั่นไหมล่ะ เชื่อมั่น บ้ามันอัพดาว <laughs> เมื่อหลอกตัวนี้ เจ้านี่ เจ้านี่ ต้องแก้แค้นทั้งสามตัวเนี่ย จะเพิ่มปีศาจจริงอยากได้นะ วิเจ้านี่น่าหยิบ อือฮึ เอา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  เพราะมันการันตีอ่ะ มันการันตีบัฟแน่ๆละ แต่ว่า อืม ทีมอะไรเนี่ย ทีมอะไรเนี่ย ทีมหมายเผาแล้วก็ไม่เอาอ่ะ ผมให้มัน refresh ไปเพื่อหาสามดาวที่ดีกว่านี้ แต่จริงๆมันมีสามดาวตัวนี้ด้วยอ่ะ อืม เพิ่มปีศาจไวๆผมก็ไม่ติดนะ เอาดีกว่า เอาดีกว่า เอา ยังไงก็ถ้าคู่ต่อสู้ เอช พี ต่ำกว่าสองก็ ก็หมดบอร์ดเขาอยู่ดีอ่ะ
ยังไม่แพ้สักหน่อย
เขามีตัวดีๆไหม เขามีมังกรตัวซ้ายนี่เหรอ ดีนะเขาตีเราก่อนเราเผาการันตีตายแล้วหนึ่งตัว อืม ถ้ามังกรตัวนั้น มันก็พอได้อยู่นะ เออ มันก็พอได้อยู่นะ
ยินดีต้อนรับกลับมา ข้างนอกเป็นไงบ้าง
กด ผมเอา ผมว่า มัน buff แน่ๆ <laughs> มัน buff แน่ๆตาละหน่อยตาละหน่อย ทาเรโกซ่า มันจะเก็บ stat จากเจ้าเนี่ยไปเรื่อยๆแล้วไง ก็ถือว่ามีความน่ารัก จัดมาทาเรโกซ่า แล้วก็ จริงๆถ้าเอาเจ้านี้ด้วยอ่ะผมก็การันตีการได้แน่ๆเพราะว่ามันเผาไง ไม่เอานะเจ้านี่น่าจะเล่นเมอร์ล็อกร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม ไม่เอาเนาะ ไม่เอา ประมาณว่าร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วไงอืม
อย่าบอกใครนะข้าเชียร์เจ้าอยู่
ครับ ต่ำกว่าสองเราชนะ สี่โอ้ยมีเจ็ดด้วย เผาไปก่อนเลยตัวหนึ่ง บัฟก่อน เฮ้ยเสมอโอ้ผมรู้เลยว่าเสมออืม นี่ไง คำนวณมาแล้วสดิบดีแต่ทีมมันเมอร์ล็อกเยอะดิ
แพ้มาเหรอ ก็
เนี่ยผมไม่ชอบเลยที่มันบอกว่าผมแพ้ทั้งๆที่แบบ มันเสมออะ refresh ให้ยา ปึ๊บ ผมจะเอาตัวอะไรของเขาเนี่ยไม่มีเนาะ เอาอะไรดีนะคือประเด็นคือมันต้องเอาที่ เอช พี มากกว่า ต้องมากกว่าสองอ่ะไม่งั้นมันก็ตายแน่ๆ ก็ต้องเอาเมอร์ล็อกตัวนี้แหละเป็นตัวเดียว คนหลบอยู่ข้างหลังไว้ <laughs> หลบอยู่ข้างหลังไว้ เฮ้ยแต่ว่าเรามีเจ้านี่ buff ให้ก็อาจจะไม่ตาย เนาะ ไม่เป็นไร เจ้านี่มันขุดทองเจอตัวอะไรเจ๋งๆยัง ต้องขุดอีกครั้งห้าครั้งออกมันไม่บอกผมสินะ หรือว่ามันได้ไปแล้วหุ้ยมันอาจจะได้ไปแล้วก็ได้นะ เราไม่รู้ไง ไม่ได้สังเกตด้วยผม ว่าตอนเริ่มด่านปุ๊บมันได้ ขึ้นมือมาเลยหรือเปล่าเป็นทองมาเลยหรือเปล่าถ้าอย่างนั้นอะผมจะรู้ ทีมอะไรเนี่ยเรา แล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรพัฒนาขึ้นอีกเลย ไม่มี <laughs> ไม่มีเลย มีแต่ความฮาของบอร์ดนี่แหละ ถ้าสองตัวนี้ตายก่อนก็ดีนะ buff มันการันตี buff แน่ๆ
อย่าบอกใครนะข้าเชียร์เจ้าอยู่
อย่างที่ผมบอกถ้าบ๊อบเชียร์ผมจะแพ้ ตีเข้าไป บัฟฟิง ตีเรา ป้อง เราตีคืน ปอก ฟิง บัฟ ค่อยๆลด stat มันนะ เผาหนึ่งที เผาอีกหนึ่งที โอเค เสมอไป <laughs> เฮ้ย แต่มันมีมังกรตัวที่ผมต้องการอยู่ มังกรบัฟ ผมอาจจะขโมยมังกรบัฟเขามาก็ได้นะ
ยินดีต้อนรับกลับมา ข้างนอกเป็นไงบ้าง
อัพดาวฟึบ ขอแล้วนะ นี่ เพราะว่ามัน buff มัน buff ให้ และไอ้เจ้าเนี่ย โอ้ยโอ้ยโทษ ไอ้เจ้าเนี่ย มันจะ buff แน่ๆ อีกทีหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวค่อยเน้นไปทีละตัวอย่างเงี้ยแหละ <laughs> เหมือนเดิมอ่ะ ต่ำกว่าสองมันก็ตายหมดบอร์ดอ่ะ ถ้าเดี๋ยวนี้มันไม่มีใครต่ำกว่าสองแล้ว ถ้าต้นต้นเกมอ่ะใช่ ตอนนี้ไม่มีแล้วแหละ เดี๋ยวเราจะบัฟเจ้านี้เรื่อยๆ แล้วคุณเล่นอะไรห้าดาวแล้วเหรอ โอ้ยไวจัง มีเน่นผสม ขอให้เขารวมห้าดาวให้ได้อะผมจะขโมย รวมถ้ารวมห้าดาวได้เขาได้ตัวหกดาวไง แต่ว่ามันไม่ขึ้นว่าเขารวมได้นะ ก็ไม่เป็นไร ช่างมัน ผมแอบได้มังกรบัฟมาหน่อย เดี๋ยวขออีก ขออีกสักหน่อยนึงอะ ผมมีอยู่สองคู่ on board ถ้าผมเจอใครมีเจ้านี่นะ ผมจะรวมทองได้ แต่ถ้ารวมทองหาห้าดาวจะดีไหม หาหกดาวดีกว่า อาจจะได้เคลก็ได้ ไม่รู้ว่าเคลมันจะยังช้าไปหรือเปล่า ใน meta นี้ แต่ เล่นครั้งแรกผมจำได้เลยตอนเล่น meta เนี้ย ผมก็เล่นเคลนั่นแหละ ก็เล่นได้ด้วยนะ อืม
กำลังไปได้สวยเลยนะ
อืม ก็ที่สี่ก็สวยอยู่ โห แปดสิบเอ็ดเจ็ดเลยเหรอ นี่ไง ตัวลูกน้องพวกนี้ตาย พวกเนี้ย ตายล้านเปอร์เซ็นต์ มันตายแล้ว เออ โอไมวะเลยแหละ ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ เผา เดี๋ยวเราก็จะเผา ตีมัน สวย ตีอย่างนี้ happy เลย แต่เขาไม่มีตัวอะไรที่ผมต้องการเลย เขามีแค่มังกร แปลกๆมาตัวหนึ่งเท่านั้นเองเนาะ
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริงๆ
เรากำลังเจอที่หนึ่งแล้ว มังกรด้วยดิ โอเค ดีเฟน เฮ้ย เจ้านี่ดี ดีมากเลยแหละ
ตัวนั้นอาจสร้างความแตกต่างได้นะ
ต้องเล่น
เอาเลยจ้างนักสู้ไว้สักคนสิ
ย่าได้อีกตัวหนึ่ง โอเค เฮ้ยอย่างนี้ผมอยากขายมากเลยอะ อืม ผมอยากขายมาก แต่ว่าก็อยากวางไว้เหมือนกัน สองใจสองใจเลยเนี่ย มันต้องขายครับทุกคน ขออภัย สลับที่กันหน่อยเพื่อน อือฮึ สลับที่กันหน่อย เพราะว่ามันจะได้รับบัฟครับ
ข้าว่าเจ้าชนะได้แน่
และไอ้เจ้าผู้หญิงขวามือ มันจะบัฟให้ครับ บัฟ เอช พี และเจ้านี่ทีมมังกรด้วย เยี่ยมเลย happy โอ้หยิบมาพอดี อย่าเพิ่งฆ่าแล้วนะ เออ นั่นแหละให้ได้ buff ก่อน ฟิงฟิงฟิง buff เอช พี กันกระจุย แล้วผมขอให้มัน buff อุ้ยจะโชคดีครับที่มัน buff มาก่อน ผมขอให้มัน buff สองตัวนี้พอ เท่านี้ เอช พี ก็เยอะแล้ว แค่นี้ เอช พี เยอะแล้ว ไม่ต้องมีอะไรมากไปกว่านี้ และอย่างผมจะได้ผู้หญิงมาสองคนอีกด้วย โอ้ย ถือว่าโชคดี happy ต้องขอบคุณเขาจริงๆเลยนะ เออ ขอบคุณ ขอบคุณ ที่เล่นทีมนี้นะครับ <laughs> ตีมัน ขอขอบคุณ แต่ผมจะอัพดาวดีเปล่า เท่านี้เอง ที่แบบคิดอยู่ว่าจะอัพไหม
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริง
เพราะว่าถ้าผมอัพ มันก็ไม่เลวไง เออ อืม ต้องเอาผู้หญิงมา ผู้หญิงตัวนี้ดีเกินไป แล้วผมก็ขายไอ้เจ้าลูกหลอกไปตัวหนึ่ง แล้วก็ รอรวมทองตาหน้า ปับ อืม แต่กลัวเมอร์ล็อกตัวนี้เหมือนกันนะ กลัวพิษของเขา กลัวพิษ ตาหน้าได้รวมทอง แล้วก็ดูว่าได้อะไร ถ้าได้เคลนี่เยี่ยมเลย เพราะมีเจ้านี่พร้อมให้ด้วย แล้วคู่ต่อสู้มันดันเป็นเมอร์ล็อกครับ เมอร์ล็อกอ่ะ มันจะต้องมีตัว Battle Cry แน่ๆ on board แน่ๆ อืม ตาหน้าผมจะพัฒนาบอร์ดได้ค่อนข้างเยอะ ตาหน้า ตอนนี้แหละเล่นสองตัวเนี้ยที่แบบว่า stat งามๆนะ
ทุกคนเล็งเล่นงานเจ้าอยู่ ระวังตัวนะ
จะระวังก็ได้ เมอร์หลอกเขายังไม่มีพิษนะนะ ฟิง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 ขอตีก่อนปึ้งบัฟอีกปึ้งฟิง อยู่ตลอดการไปดี <laughs> โอ้ยแต่ attack มันเยอะเออตัดตัว main attack ของเขาได้เอ้ยเดี๋ยวทำไมมันกลายเป็นมีโกกับเบอร์มาอยู่ในทีมมันด้วยอ่ะ ไม่ได้เล่นเมอร์ล็อกเหรอจ๊ะ เอาละตานี้มาดูครับว่า จะได้ตัวอะไร
ข้ามีนักสู้ใหม่ๆมาให้เลือก
ชึบ ห้าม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 า มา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  เดะไม่ได้ แต่ได้ผลึกเลือดผมก็ไม่เลวนะเนอะ อืม ยิ่งมีมังกรเยอะๆยิ่งดีครับ
มีมินเนี่ยนไว้เล่นบ้างก็ไม่เลว
อืม ไม่ดีเลย refresh ไปอีกทีนึง คู่ต่อสู้มันมีอะไรดีๆนะผมจำไม่ได้ ผมจำไม่ได้ลอง มันไม่มีอะไรที่แบบว่าน่าสนใจเลยใช่ไหม มีแต่โกกับเบอร์อะไม่ได้สนเลยผม อืม เรามาเน้นที่ มังกรสองตัวนี้ดีกว่า เรามาเน้นที่มังกรของเราสองตัวเอาเจ้านี่ไป มันมีดีไวชิลเอาเจ้านี่ตัดดีไวชิลก่อน ไปอยู่ขวาสุดไป
ทุกคนเล็งเล่นงานเจ้าอยู่ ระวังตัวนะ
ครับ ยี่สิบห้า สามเก้าจะสู้หกสิบสอง เจ็ดสิบมันได้หรือเปล่านั่นน่ะเราปล้นทีมมันดีไหมเนี่ย สู้ไม่ได้อ่ะแข็งแกร่ง เอื้อ โอเค อย่าเพิ่งไปหาเรื่องตัวซ้ายเออเก็บตัวซ้ายไว้ก่อน เราต้องให้พวกเนี้ยมันมาตีเอ็มไม่อย่าเพิ่งไปฆ่าเขา ห้าสิบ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  ห้าสิบห้าสิบ โอเค เพราะเราต้องฆ่าไอ้มาม่าด้วย เราต้องฆ่ามาม่าด้วยพวกนี้ก่อนไง โอเคโอเค ไม่ มันได้แบบขึ้นมือเต็มเลยนะเนี่ย แล้วเราต้องไปติดไอ้ตัวนั้นน่ะ โอ้โห เจ็บหนักเลยครับ เจ็บหนักตายได้ไหมเนี่ย หกหก หกหกห้าสิบ ยี่สิบสอง แปด เอ้า ทำไมสิบห้า มีโล่อยู่ โอ้ยโชคดี จำกัดก่อน จำกัดก่อน อุ้ยโชคดีมาก ไม่งั้นผมเจ็บหนักแบบ
ยินดีต้อนรับกลับมา
หนักขี้แตกอะ
ข้างนอกเป็นไงบ้าง
ฮู้ เกือบไป แต่ก็น่าปล้นทีมเขามากเลยอะ แต่ไม่ทันแล้วแหละ เรามาขนาดนี้แล้วครับ ไปต่อครับ อืม เอามาไหม มา โอ้ เกาหัวเลย <laughs> เกาหัวเลยผม อืม เอามาก็ได้มา มันไม่มีใครใช้แล้วแหละ combo แบบเนี้ย มันเก่าเกินไปครับ
เอาเลย จ้างนักสู้ไว้สักคนสิ
แต่ผมจะเล่น
รับเลือดของข้าไป
อืม ผมจะเล่นสักอย่าง จะมีใครทำอะไรผมได้
กำลังไปได้สวยเลยนะ
อย่างที่ผมบอกทีมนี้มันไม่มีใครเล่นหรอก มันเก่าไป อืม เจ้านี้ที่หนึ่งจริงๆเหรอเนี่ย ทำไมแต่มันดูไม่มีอะไรเลย ดูไม่มีอะไรเลยอะ ไอ้เจ้าตัวที่ผมสู้เมื่อกี้มันยังดูยากกว่านี้เลย เนาะ เฉย เฉยมากเลย เพราะว่าเขาสู้สองตัวนี้เรายาก เท่านั้นแหละ เอช พี มันเยอะ แล้วก็ Attack มันก็ไม่เบาครับ และยิ่งอยู่นานเราก็ยิ่งแบบโอเคด้วย ยิ่งบัฟนั่นเอง
เนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริง
อัพดาวดีกว่า ไม่ลองรีเฟรชดูก่อน อืม อัพดาวแล้ว ผมแทบไม่ได้ใช้ความสามารถฮีโร่เลยเนาะ เจ้านี่เล่นอะไรนะ ปีศาจ อืม ยากอะ คนเล่นปีศาจนี่มันเยอะอะ ถ้าผมตัดสินใจเล่นปีศาจตั้งแต่แรกน่าจะดี เพราะว่าถ้าเมื่อกี้ผมเล่นปีศาจผมก็จะได้ของเจ้านี่ เจ้านี่ก็ปีศาจ เจ้านี่ก็ปีศาจ ปีศาจหมดเลยเนี่ย มีแต่เจ้าเนี่ยมังทะลึ่งมังกรอย่าเพิ่งตายนะ ให้ผมสู้กับคุณอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวดีไม่ดีผู้หญิงตัวขวาผมคงต้องทิ้งแล้วล่ะ ต้องดูก่อนด้วยว่าทีมมันเป็นยังไง ก็แปลกอยู่เหมือนกันนะที่แบบหยิบไอ้เจ้า quilboar ตัวนี้มา เมื่อก่อนมันเก่งมากนะชาวก้า แต่เดี๋ยวนี้มันแบบมันช้าครับ มันสู้บอร์ดแบบหกสิบเจ็ดสิบอะไรอย่างนี้ไม่ได้ไง เพราะมันคือมัน buff แค่ตาละกระจึงกระจึงอ่ะ
รู้สึกว่าจะครองที่หนึ่งได้ตลอดไหม
มันคล้ายๆกับ มันคล้ายๆกับเอ่อไลแฟงอะที่เดี๋ยวนี้ไม่มีใครใช้แล้วอะ เพราะมันมันมันอ่อนแอลงไปเยอะมาก เราต้องฆ่าตัวหน้าสองตัวให้ได้อะแล้วจะโอเค แต่ขอไปฆ่าเจ้านี้ก่อนดีกว่ามันบวก attack เยอะ นี่ตัวนี้ตัวนี้ เออ นั่นแหละ มันบวก attack ปีศาจมันเยอะ ที่เหลือก็คือการลดดาวแล้วเพราะผมมั่นใจว่าผมแพ้นะครับ โอ้โห เซ็งเลยอะ อืม แพ้ โดนมาอีกหกนะครับ ผมขอเจอเจ้านี่ได้ไหม ขอเจอพรสามประการได้ไหม ไม่ได้แล้วว่ามันเหลือแค่สี่คน โอ้ย เราเจอเจ้านี่อีกแล้วเหรอ
กลับมา ข้างนอกเป็นไงบ้าง
มันน่าเกลียดอะไอ้เจ้าเนี่ย เดี๋ยวมันต้องให้มันได้ชิมพิษของเราครับ
กองทัพเจ้ายิ่งใหญ่น่าดูเลยนะเพื่อน
ดูว่าจะรวมทองอะไรได้บ้างไหม ไม่งั้นเดี๋ยวผมจะเอาผู้หญิงคนนี้ออก
มีโอกาสก็จ้างนักสู้ไว้นะ
เพราะมันน่าจะบวก เอช พี มาจนหนำใจแล้วล่ะ
มีโอกาสก็จ้างนักสู้ไว้นะ
ไม่เจอ เอาผู้หญิงออกแล้วก็เอาพิษลงแทนน่าจะดีกว่า อย่างน้อยมันก็ฆ่าได้ตัวหนึ่งแน่ๆ
มีโอกาสก็จ้างนักสู้ไว้นะ
ผมน่าจะแพ้แล้วแหละทุกคนตาเนี้ย ผมสู้ stat เขาไม่ได้ stat เขามันเยอะไป
ข้าก็ไม่ชอบมันเหมือนกัน เอาทองไปนะ เอาเลยจ้างนักสู้ไว้สักคน
จำได้ใช่ไหมทุกคน ตัวหน้าสุด อุ้ยมันมีพิษ ไม่ มันมีโล่ พูดผิด มันมีโล่ ชาวก้าไปก่อน แล้วก็ต่อด้วยเจ้านี่ อือฮึ มันมีโล่ครับ พอมันมีโล่เนี่ย เรา เราต้องเอาตัวใดตัวหนึ่งไปตัดโล่มันก่อน หรือเว้นแต่ว่ามันน่ะจะมาตีเราก่อนแล้วมันตีตัวพิษเรา มันมีโล่ตัวสแตทเยอะมากอะ และตอนนี้น่าจะเป็นร้อยละ เท่าที่ผมคาดการเอาไว้อะนะ
กำลังไปได้สวยเลยนะ
สองร้อยครับ โห แล้วมีโล่ไง ประเด็นมันคือโล่ มันอยู่ที่ความแม่นของพิษของเราแล้วล่ะ ไม่นะ นั่นไงพิษตายไปก่อนตั้งแต่แรก ว้า แพ้ครับ เราแพ้ตั้งแต่ตอนนี้เลยครับ โอ้ไม่มีทางเลยอะ ออกมาเป็นตัวโหดใช่ไหม โอ้โห มาอีกตัวหนึ่งมาตอกย้ำความความแข็งแกร่งของเขาอะโอ้ย เอื้อ แต่ก็ติด top four นะ ชาวก้าใน week เกินไป ในที่สามก็โอเค มันสู้ไม่ได้จริงๆนั่นแหละ ถ้าเรายังจะเอาแบบ meta เก่าๆมาเล่นกับสู้กับ meta ใหม่อะ มันคนละเกรดกันเลยอะครับ นี่คือความห่างชั้นของ เหมือนเหมือนเหมือนเปิดเปิดแพ็คใหม่อะแล้วแพ็คใหม่มันดีกว่าแพ็คเก่าเยอะมากอะอันนี้คือคือเหมือนอันนี้เลยอะเหมือนตอนนี้เลยอะโอ้โห ก็ต้องทำใจครับ ก็ไม่เป็นไรครับทุกคน ประมาณนี้แหละ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นะครับ ส่วนผมPunzaHoneyในวันนี้นี่ต้องขอขอแบบเข้าใจละ อย่าไปฝืนชะตากรรมครับ อย่าไปฝืน meta ครับ ต้องเล่นตาม meta จริงๆ ถ้าไม่เล่นก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ มันช้าช้า <laughs> คนอื่นมันไปถึงไหนแล้วเรายังช้าอยู่เลย ก็ประมาณนี้แล้วกัน เอาละไปแล้วดีกว่า ก็ขอขอบพระคุณในการรับชมมากๆเลยนะ ส่วนตัวแล้วสนุกอยู่ ถึงแม้ว่าจะแพ้ก็ช่างมันครับ อ่า เดี๋ยวไว้เจอใหม่ในครั้งหน้า เฮ้ยผมบอกยังว่าถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้ ถ้าผมพูดซ้ำขออภัย แต่ถ้าไม่ได้พูดซ้ำถือว่าผมเยี่ยมครับ <laughs> โอเค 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 ก็ไปละ ขอขอบพระคุณในการรับชมนะ สวัสดีครับผม